สวัสดีค่ะยายสวยตะข่ายดักทองค่ะ วันนี้ยายสวยจะมาพูดถึงเส้น indicator นะคะ ก็คือเส้น Moving Average ห้า แล้วก็เส้น Moving Average สิบห้า นะคะ ซึ่งยายสวยตั้งให้ทุกๆคนนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของยายสวยนะคะ ที่เก็บสถิติมานานนะคะยายสวยเคยตั้ง ยี่สิบ สามสิบ แต่ว่าไม่ได้ผลนะคะ แต่ว่าตรงนี้ยายสวยเก็บสถิติมาหลายปีนะคะ เกี่ยวกับเส้น Moving Average ห้า แล้วก็ สิบห้า นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ เส้น Moving Average ห้า ก็หมายถึงว่าเอา ห้า แท่งสุดท้ายเนี่ยคะมาเฉลี่ยมาดูเป็นเทรนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเส้นเหลืองชี้ขึ้น ส่วนใหญ่จะมีแนวโน้มทองจะไปในทิศทางที่ขึ้นนะคะ ถ้าเส้นเหลืองชี้ลงนะคะ จะเป็นทางลงนะคะ ซึ่งยายสวยใช้ indicator แบบนี้ง่ายๆนะคะ แต่กว่าใจสวยจะได้มาก็ไม่ได้ง่ายแบบนี้นะคะ เราจะไปเปรียบเทียบดูกับปลายตลาดของอเมริกาด้วยว่ามันสอดคล้องกันไหม ถ้าสอดคล้องยายสวยก็ถึงจะออกออเดอร์นะคะ แล้วอีกอันนึงก็เป็นจุดที่แบบสามารถทำกำไรได้เยอะแยะมหาศาลนะคะ ลองย้อนกลับไปดูที่กราฟนะคะ หากเส้นเหลืองกับเส้นน้ำเงินตัดกัน ถ้าตัดทางลง ส่วนใหญ่ก็จะลงแล้วลงมาหลายวันด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเส้นเหลืองกับเส้นน้ำเงินตัดขึ้น ก็ขึ้นไปหลายวันเหมือนกัน จุดเนี้ยเป็นจุดที่ยายสวยทำกำไรได้เยอะนะคะ ก็ตรงนี้ยายสวยฝากไว้นะคะ ลองย้อนกลับไปดูที่กราฟนะคะ แล้วก็สังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอานำมาใช้กับการเทรดในพอร์ตวินัยกันนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ